สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นหมอบิวสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธานะคะเรามากันในหัวข้อพลังบุญกุศลพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องช่วยเหลือคุ้มครองท่านอะไรบ้างเป็นการดูพลังงานภายใน 1-2 เดือนนี้นะคะโดยที่เรามีกองไพ่อยู่ข้างหน้าท่านนะคะ3กองด้วยกันกองที่1เป็นหลังไพ่สีชมพูนะคะ กองที่2เป็นหลังไพ่สีม่วงค่ะ แล้วก็กองที่3เป็นหลังไพ่สีเหลืองอยากให้พวกท่านนะคะได้ทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะตัดสินใจเลือกกองไพ่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่1นะคะวันนี้เรามากันในคลิปเกี่ยวกับความเชื่อนะคะในหัวข้อที่ว่าพลังบุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมมาและพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชานับถือจะช่วยปกป้องคุ้มครองคุณในเรื่องอะไรบ้างการทำนายพลังงานตรงนี้ครอบคลุม 1-2 เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะจากหน้าไพ่ปรากฏว่าถ้ามีใครที่ตั้งใจที่จะเอารัดเอาเปรียบคุณหรือตั้งใจที่จะคิดไม่ดีกับคุณพลังบุญกุศลนะคะก็จะช่วยนะคะทำให้เขาอะค่ะคิดได้นะคะเปลี่ยนใจจากที่คิดว่าจะเอาเปรียบคุณรังแกคุณนะคะก็เปลี่ยนใจอะค่ะเป็นปฏิบัติต่อคุณดีขึ้นหรือไม่ก็ไม่ทำแบบนั้นแล้วนะคะสำหรับไพ่บางใบที่ปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ยิปซีนะคะอย่างเช่นไพ่5ไม้เท้าอย่างเงี้ย หากว่าในครอบครัวของคุณนะคะมีปัญหาติดขัดอะไรทะเลาะกันก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้รวมถึงถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะบุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยนะคะทำให้คุณได้หาทางออกในเรื่องนี้ได้หรือมองเห็นทางสว่างในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เรียกว่าเอาตัวรอดกันได้ทันท่วงทีเลยทีเดียวค่ะ มาดูไพ่ด้านล่างกันบ้างนะคะเจอไพ่ที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณเจอไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัมภเวสีเนี่ยขึ้นมาถึง2ใบนะคะมองว่าอาจจะมีอิทธิพลของกรรมเก่าบางประการนะคะที่คุณได้ทำผิดพลาดเอาไว้เนี่ยนะคะส่งผลมาแต่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยนะคะดูแล้วอยากจะช่วยให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยได้ด้วยค่ะ และถ้าคุณนะคะมีโอกาสที่จะ ไปนะคะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานทรงงานศพเนี่ยเวลาเราไปงานศพเนี่ยค่ะอาจจะมีวิญญาณนะคะที่อยู่ที่วัดที่อยู่ที่เมรุเผาศพเนี่ยติดตัวคุณมานะคะก็ตรงนี้นะคะเน้นให้แผ่เมตตาสวดมนต์แผ่เมตตาพลังของบุญก็จะช่วยนะคะคุ้มครองให้คุณปลอดภัยจากวิญญาณต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ มีไพ่ที่เกี่ยวกับการงัดข้อขึ้นมา แสดงว่าจริงๆแล้วในพื้นดวงของคุณก็ยังพบอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ หรือยังคงปรากฏว่าอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีกับคุณนะมากนักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยคุ้มครองให้คุณรอดพ้นจากคนเหล่านี้นะคะ เรียกว่าถ้าตัวเราเนี่ยค่ะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยหนุนนำเทวดาก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะ ให้คนที่คิดไม่ดีแบบนี้กับคุณนะคะ แพ้ภัยตัวเองไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่ากลับเปลี่ยนใจนะคะ ไม่ทำร้ายน้ำใจคุณก็ได้นะคะมีไพ่เกี่ยวกับอุบัติเหตุขึ้นมาต้องเตือนเลยค่ะ จริงๆในพื้นดวงชะตาของคุณอาจจะเจออุบัติเหตุนะคะ แต่ด้วยผลบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมไว้ ก็อาจจะทำให้คุณแคล้วคลาดไปเลย คือไม่เจอ หรือถ้าจำเป็นจะต้องเจอจริงๆ ก็เป็นเพียงแค่จากเคราะห์ร้ายเป็นเคราะห์เบานะ จากถ้าว่าไม่มีบุญและไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยก็ต้องเจอจังๆ มองตรงนี้แล้วไม่ใช่แล้วค่ะก็อาจจะเจอเล็กน้อยหรือไม่ก็พ้นไปเลยนะคะ มีไพ่ผู้หญิงนะคะที่อุ้มเด็กค่ะ ผลบุญผลกุศล นอกจากจะช่วยปกป้องคุ้มครองตัวคุณเองคนเดียวแล้วนะคะ แบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าอานิสงส์ตรงนี้จะช่วยคนอื่นได้ด้วยค่ะ ก็ขอให้คุณนะคะ อวยพรให้เขา ก็จะทำให้คนทั้งบ้านนะคะ คนทั้งบ้านคุณ ญาติพี่น้องลูกหลานเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยไปได้ในช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับใครที่เห็นว่านะคะ ชอบเนี่ยคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะคะ รวมถึงช่วยแชร์กันบ้างก็ดีด้วยเช่นกันค่ะ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่2 วันนี้เรามากันในหัวข้อพลังบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมไว้และพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือนะคะ จะช่วยปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือคุณในเรื่องของอะไรบ้าง การทำนายในวันนี้นะคะ ครอบคลุมพลังงานภายใน 1-2 เดือนนี้ นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ จากไพ่ยิปซีแถวด้านบนก่อนดีกว่านะคะ แล้วไปต่อกันที่ด้านล่างนะไพ่ยิปซีด้านบนบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้ามีความคิดว่าชีวิตนี้พยายามมาก็เยอะแล้ว พยายามมาเท่าไหร่แต่ทำไมชีวิตมันยังติดอยู่ที่เดิมไม่ค่อยขยับเขยื้อนไปไหนสักทีค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะที่พลังของบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมมานะคะ จะส่งผลมาให้เป็นการขับเคลื่อนในชีวิตขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งหมายถึงมีการเดินทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะมันชัดเจนกว่าเดิมจากที่มันนิ่งๆมานานแล้วนะคะ ก็ขยับขยายกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ใครบางรายบางท่านนะคะ ที่มีความเสียอกเสียใจอะไรอยู่จากไพ่สามดาบนะ หรือกำลังเจอปัญหาที่มันอึดอัดลำบากใจอะไรมากๆค่ะ บุญกุศลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยคุณนะคะ ให้ผ่านพ้นจากปัญหาแย่ๆนี้นะคะ หรือที่ผิดหวังเสียใจอะไรอยู่ ก็จะมาเป็นแสงสว่างทางปัญญาค่ะที่ส่งมานะคะ เยียวยาจิตใจคุณทำให้คุณพบแสงสว่างว่าควรจะปรับ ไปคิดแบบนี้สิหรือฟังธรรมะหัวข้อนี้สิจะช่วยแบบเยียวยาให้เราผ่านพ้นจากปัญหาแย่ๆหรือความเสียอกเสียใจต่างๆได้นะคะ ส่วนไพ่ด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ภาพพยากรณ์ทั้งหมดเลยเนี่ย เห็นไพ่แดงๆก่อนเลยไหมคะ ซ้ายมือสุดนะคะ จริงๆตามพื้นดวงคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบเสียมีของเสียหายอ่ะ หรือของตกหล่นหายสูญหายก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร บัตรประชาชน บัตร ATM บัตรเครดิตต่างๆ รวมถึงมือถือที่อาจจะหายได้นะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเตือนสติคุณนะคะ ให้เวลาคุณไปนั่งตรงไหนเนี่ย เวลาจะลุกขึ้นนะก็ดูสำรวจดู เอ๊ะ เราเก็บมาครบหรือยังนะคะ จับสิ่งของต่างๆเข้ากระเป๋าค่อยครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ถ้าหากใครที่ตัวท่านเองเคยมีประวัติการทำแท้งมา หรือว่ามีส่วนรู้เห็นกับการทำแท้งของใครคนใดคนหนึ่งอยู่ รู้จักพื้นดวงนะคะ จริงๆวิญญาณพวกนี้นะคะ วิญญาณอาฆาตพวกนี้ก็ยังตามคุณอยู่นะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังช่วยปกป้องคุณคุ้มครองคุณเช่นกัน แบบนี้หมอบิวแนะนำนะคะ ให้คุณเนี่ยก็แผ่เมตตาตลอดเลย เพื่อให้กำลังของแผ่เมตตาเนี่ยทำให้วิญญาณอาฆาตเหล่านี้ค่ะ ลดความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายลงไปนะคะ ถ้ามีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ เช่นปวดหัวรุนแรงหรือมีโรคทางสมองเกิดขึ้น พลังของบุญกุศลที่คุณได้ทำมาก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ให้พ้นจากความเจ็บปวดทางกายนี้ได้นะคะ แบบรักษาหายได้หรือทุเลาเบาบางลงไปนะคะ ผลบุญผลกุศลที่คุณได้สั่งสมมาในกรณีของคนที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ สามารถที่จะโอนถ่ายเทหรือให้อีกคนหนึ่งได้ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถ้าคุณมีคนในครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่แก่ชรานะคะ ก็อยากจะให้คุณนะคะช่วยนิดนึงนะคะ ส่งบุญกุศลที่คุณมีนะคะ ให้ปกป้องคุ้มครองให้เขาได้มีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะเอาล่ะมีไพ่อีกใบหนึ่งเป็นไพ่สุดท้ายกันแล้ว ก็คือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ที่มันเสียน่ะ ผลบุญผลกุศลนะคะ จะช่วยคุ้มครองให้คุณปลอดภัยจากอุบัติเหตุได้เลยค่ะนะ ถ้ามันมีเกณฑ์ต้องมีอุบัติเหตุหลังยางรถระเบิดในขณะ ขับขี่หรือ เรียกว่าหม้อน้ำ ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยผลบุญผลกุศลก็จะช่วยคุ้มครองคุณนะคะ ให้เขาเรียกว่าก้าวข้ามผ่านอุบัติเหตุร้ายแรงแบบนี้ได้นะ แต่อันดับแรกก็ต้องพูดกันเรื่องของการเตือนสติก่อนขับนะคะ เช็คอุปกรณ์ เช็คช่วงล่าง เช็คหม้อน้ำอะไรต่างๆ ให้ดีก่อนเดินทางด้วยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ ถ้าหากใครนะคะ ชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอบิวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่ 3 วันนี้เรามากันในหัวข้อพลังบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมไว้ แล้วก็พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือท่านในเรื่องอะไรบ้างนะคะ การทำนายครอบคลุมพลังงานภายใน 1-2 เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ไพ่แถวด้านบนซึ่งเป็นไพ่ยิปซีก่อนนะคะ โอเคนะ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจกันอยู่หรือเปล่า มีปัญหาอะไรที่คุณแบบต้องอดทนอดกลั้นหรือเปล่า เอาล่ะได้เวลาแล้วที่พลังของบุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยนะคะ เยียวยาคุณหรือยกดวงชะตาของคุณนะคะให้ผ่านพ้นจากเรื่องแย่ๆนี้สักทีนะคะ เรียกว่าพบทางออก พบสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ อาจจะส่งมาเป็นสถานการณ์ที่ดีกว่านี้ หรือช่วยคุณผ่านพ้นมันไปเลยค่ะ คือใช้กรรมจบมันไปสักทีจะได้เริ่มวงจรชีวิตใหม่ หรือผ่านพ้นจากคนแย่ๆนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วไม่ได้ผลตอบแทนที่ดี หลังจากนี้นะคะ จะเขาเรียกว่าดีขึ้น เหมือนเราทำอะไรเราจะเห็นผลว่าโอเคทำไปแล้วเห็นผลแบบนี้คุ้มค่าขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญกุศลนะคะ ที่ได้เวลาพอดิบพอดีนะคะ ที่จะมาช่วยหนุนนำเราได้ทันเวลานะคะ ไม่ให้เราเนี่ยแย่ไปมากกว่านี้ละค่ะนะ เจอสิ่งที่ดีขึ้น เจอมิตรที่ช่วยเหลือ หรือพบทางออก พบทางความสุขอะไรต่างๆนะคะ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลบุญและเป็นเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะคะ มาดูไพ่แถวด้านล่าง ไพ่ด้านล่างเป็นไพ่ภาพพยากรณ์ทั้งหมดนะคะดูจากไพ่นี่มันโอ้โหมีองค์มีอ้วกนะ อันนี้ก็แปลว่าจริงๆคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหนักๆรุนแรงก็ได้นะ แบบล้มหมอนนอนเสื่อต้องรักษาตัวกันอยู่นานนะคะ แต่ว่าด้วยพลังของบุญกุศลนี่แหละค่ะ พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาช่วยคุณได้ทันเวลานะคะ แทนที่จะเจ็บปวดมากก็ไม่ต้อง หรือแทนที่จะป่วยหนักก็ไม่ใช่นะคะ กลับกลายเป็นการป่วยเล็กๆน้อยๆ หรือไม่ก็หายไปเป็นปาฏิหาริย์เลยนะคะ ทำบุญเอาไว้เยอะๆนะบางทีผลบุญก็จะช่วยเราได้ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้เช่นกันนะคะ มีไพ่แถวด้านล่าง ก็ยังเป็นมีไพ่ด้านล่างนะคะ เหมือนมันมีมิตรที่ไม่แบบคนที่แบบไม่หวังดีกับคุณอยู่ด้วยนะตรงเนี้ยนะ มีคนที่แบบจ้องจะเล่นงานคุณ จ้องจะทำให้คุณเนี่ยเสียชื่อเสียง จ้องจะขัดแข้งขัดขาคุณ ผลบุญผลกุศลก็จะช่วยละค่ะ จังหวะนี้ช่วยได้ทันพอดีเลยนะคะ เรียกว่าแคล้วคลาดนะคะ เอาตัวรอดจากมิตรที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีอย่างนี้ได้นะคะ คนที่ไม่ดีนะคะ ก็จะอาจจะมีโอกาสมากๆเลยที่จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ คิดไม่ดีกับผู้อื่น แล้วผลสะท้อนกลับไปหาตัวเองนะคะ พลังงานสะท้อนกลับไปหาตัวเองนะคะ ลืมพูดไปไพ่ใบหนึ่งก็เป็นไพ่ของคุณหมอที่จะตรวจนี่แหละค่ะ แล้วก็พูดเรื่องของสุขภาพ บางทีผลบุญน่ะอาจจะทำให้เรานะคะ ได้ตรวจเจอหรือรู้ทัน รักษาหายทัน บางรายไม่มีผลบุญหนุนนำ รู้อีกทีนึงก็คือเป็นโรคที่แบบป่วยหนักแล้วนะคะ มารักษาทีหลังก็รักษายาก หรือรักษาไม่หาย แต่ในกรณีของคุณผลบุญแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะคะ ให้คุณเนี่ยไปหาหมอได้ทันเวลานะคะ ไปตรวจรีเช็คเจอก่อน แล้วก็เจอตอนที่มันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆอยู่ เรากินยาเรารักษาหายทันแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ในพื้นดวงค่ะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบเรียกว่าโดนของมีคมอะค่ะนะ บาดแข้งบาดขาบาดมือต่างๆนะ ระวังด้วยนะคะ เช่นพวกของมีดพวกคัตเตอร์ หรือว่าเวลาเราทำครัวต่างๆแบบนี้ค่ะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้คุณนะคะ พ้นจากความเจ็บปวดจากศัสตราวุธของมีคมเหล่านี้ได้นะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ทำไม่ได้นะ และเป็น ผลของเราเองที่เราไม่ระวังเราไม่ประมาทอันนี้ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไปได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เรียกว่าจบครบกันเพียงเท่านี้นะคะเรื่องของพลังบุญกุศลที่ส่งคุ้มครองดวงชะตาคุณให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอบิวด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ